กุนซือใหม่แมนยู รูเบน อโมริม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ ครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดบริหารนั้นได้ปลดอีริกเทนฮากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ทางบอร์ดบริหารก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องรอนานครับ พวกเขาประกาศดึงรูเบน อโมริมเข้ามาเป็นกุนซือในทันทีครับ สำหรับรูเบน อโมริมนั้นนะครับ ตอนนี้เขาเป็นกุนซือของ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ทีมดังจากโปรตุเกสครับ ซึ่งเชื่อนะครับว่าหลายท่านเองคงจะเคยได้ยินชื่อของเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วครับ เพราะว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมเลยนะครับ ทั้งบาร์เซโลนา เวสต์แฮม และรวมไปถึงลิเวอร์พูลครับ แต่สุดท้ายนั้นนะครับ ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ลงตัว ทำให้เขาตัดสินใจอยู่กับ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ต่อไปครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ได้มีข่าวเชื่อมโยงกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ที่เพิ่งปลดกุนซืออย่าง อีริกเทนฮาก ออกไปครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวนะครับ ก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็วจนในตอนนี้หลายสื่อต่างยืนยันแล้วครับว่าอโมริมจะกลายมาเป็นกุนซือคนใหม่ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หลังจากที่ แมนยู และ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ตกลงค่าฉีกสัญญากันได้เรียบร้อยแล้วครับ รูเบน อโมริมนั้นนะครับ เขาเป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงครับ วัยเพียงแค่ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวโปรตุเกสครับ ปัจจุบันนั้นคุมทีม สปอร์ติ้ง ลิสบอน อยู่ ซึ่งก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ จากการพาทีมชนะที่ลงแข่งขันเก็บได้ สามสิบ คะแนนเต็ม และเสียเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นครับเรียกได้ว่าผลงานเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวครับ โดยโมริมนั้นนะครับ เริ่มต้นอาชีพกุนซือจากการคุมทีมคาซาเปีย ซึ่งเป็นทีมในดิวิชั่น สาม ของโปรตุเกสนะครับ ก่อนที่จะขยับมาคุมบราก้าชุด บี ในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ และในปีเดียวกันนั่นเองครับ เขาก็ได้โอกาสมาคุมบราก้าชุดใหญ่ พร้อมพาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยในปีนั้นไปได้ด้วยครับ ก่อนที่ฝีมือเขานะครับจะไปเตะตาทีมใหญ่อย่าง สปอร์ติ้ง ลิสบอน ซึ่งได้ตัวเขามาคุมในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งในปีแรกของเขากับ สปอร์ติ้ง ลิสบอน นั้นนะครับ ก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสไปได้เลยครับ ซึ่งนับว่า เป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปีของ Sporting Lisbon นะครับ และเท่านั้นมันยังไม่พอครับ เพราะในปีเดียวกันเนี่ยเขาก็พาลิสบอนครับคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศไปได้อีกครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่เข้าสู่ฤดูกาลที่ สอง และ สาม ตัวเขากลับทำผลงานไม่โดดเด่นเท่าในปีแรกครับ พาทีมจบอันดับ สอง และ สี่ ตามลำดับ จนกระทั่งในฤดูกาลล่าสุด สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ และพาทีมคว้าแชมป์ลีกในปีนั้นได้ด้วยครับเท่ากับว่าผลงานของเขาในการคุมทีม Sporting Lisbon เขาสามารถคว้าแชมป์ลีกและแชมป์บอลถ้วยได้ด้วยครับ โดยทางรูเบน อโมริมนะครับเป็นกุนซือที่มีแนวทางและวิธีการเล่นที่ค่อนข้างชัดเจนครับ เป็นฟุตบอลสมัยใหม่ที่มีความยืดหยุ่นทั้งในเกมรุกและเกมรับ เน้นการเล่นแบบ pressing ซึ่งระบบหลักที่เขาใช้ก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ แต่เวลาเล่นเกมบุกนั้นจะปรับวิงแบ็กสองข้างให้ดันขึ้นสูง และใช้ สาม กองหลังเป็นคน control บอล โดยจุดเด่นของแผนนี้คือตำแหน่งวิงแบ็กสองข้างครับ จะมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะทั้งเกมรุกและเกมรับครับ อโมริมนั้นถือว่าเป็นกุนซือที่มีความสามารถและมีรูปแบบการเล่นที่น่าสนใจ มีทักษะการสื่อสารที่ดีรวมทั้งประสบการณ์ในการพาทีมประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลครับ ถือว่าเขาเป็นกุนซือที่น่าลองเสี่ยงให้โอกาสดูครับ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงของอโมริมนั้นคือตัวเขาจะสามารถรับมือกับความกดดันและความคาดหวังของแฟนแมนยูได้หรือไม่ครับ สุดท้ายนี้นะครับคำถามที่ว่ารูเบน อโมริมจะเหมาะสมกับการเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับผลงานและเวลาเป็นคำตอบครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ กับการที่อโมริมเข้ามาคุมแมนยูคิดว่ามันจะดีหรือว่ามันจะแย่กว่าเดิมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครเองครับที่ชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้เลยครับ